เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะและจากแนวทางที่เป็นไปจึงชัดเจนแล้วหรือไม่คะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นกำลังส่งสัญญาณการเดินทางกลับประเทศในเร็ววัน ซึ่งอยู่ในภายใต้เงื่อนไขที่คนเสื้อแดงนั้นต้องหยุดสอดคล้องต้องหยุดเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกันค่ะกับคำพูดที่มีการบอกว่าการวิดีโอลิงก์อาจเป็นครั้งสุดท้าย แต่พันตำรวจโททักษิณนั้นจะกลับประเทศได้อย่างไรนะคะ ก็จะต้องประเมินกันเป็นฉากๆดังต่อไปนี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากนะคะการออกพรบปรองดองนะคะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะคะซึ่งก็ดูจะติดเงื่อนไขอยู่บางประการดังนี้ค่ะในมาตรา 154 นะคะร่างพระราชบัญญัติใดที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้วก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยนะคะตามมาตรา 150 หรือร่างพระราชบัญญัติใดก็ตามที่รัฐสภาลงมติยืนยันตามมาตรา 151 ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยตามมาตรา 150 หรือร่างพระราชบัญญัติใดที่รัฐสภาลงมติยืนยันตามมาตรา 151 ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนำร่างพระราชบัญญัตินั้นขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอีกครั้งหนึ่ง ในวงเล็บหนึ่งนะคะหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนั้นมีข้อความขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี้หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ให้เสนอความเห็นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาหรือประธานรัฐสภาแล้วแต่กรณีแล้วให้ประธานแห่งสภาที่ได้รับความเห็นดังกล่าวส่งความเห็นนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยและแจ้งให้นายกรัฐมนตรีทราบโดยไม่ชักช้าในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีระงับการดำเนินการเพื่อประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเอาไว้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยค่ะและหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะว่าร่างพระราชบัญญัตินั้นมีข้อความขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี้หรือว่าตราขึ้นนะคะโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้และข้อความดังกล่าวเป็นสาระสำคัญให้ร่างพระราชบัญญัตินั้นเป็นอันตกไปค่ะ
ค่ะซึ่งก็ชัดเจนนะคะว่ารัฐธรรมนูญในมาตรา 154 นั้นได้ทำการเปิดช่องเอาไว้สำหรับการตรวจสอบพระราชบัญญัติที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัตินะคะจึงอาจจะมีเนื้อหาขัดกับรัฐธรรมนูญและก็แนวโน้มการออกพระราชบัญญัติช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณค่ะก็มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องยกเลิกคดีของพันตำรวจโททักษิณทั้งหมดที่ผูกติดกับการมีอยู่ของคตส.ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ แล้วนะคะในเรื่องของจะยกเลิกในคดีของพันตำรวจโททักษิณได้ก็จะต้องยกเลิกกระบวนการทำงานของคตส.ย้อนหลังด้วยนั่นเองค่ะ โดยที่มาของคตส.นั้นเกิดขึ้นจากการประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ 30 เรื่องการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐซึ่งรับรองโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ประเด็นสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 309 ที่บัญญัติว่า บรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ให้ถือว่าการนั้นและการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็เท่ากับว่าคตส.นะคะได้รับการรับรองค่ะโดยรัฐธรรมนูญในปี 2550 นะคะในมาตรา 309 กับการที่จะออกพรบที่มีเนื้อหานะคะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญจึงไม่สามารถที่จะทำได้ใช่หรือไม่ค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะเมื่อพรบปรองดองค่ะอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคดังกล่าวแล้วนั้นนะคะก็ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราลองมาพิจารณาในแง่ของการออกพระราชกำหนดกันดูบ้างนะคะซึ่งก็เป็นช่องทางให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะว่าเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าง่ายต่อการตรวจสอบของฝ่ายค้านนั่นเองค่ะ โดยรัฐธรรมนูญในมาตรา 185 นะคะระบุเอาไว้ว่า ก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาจะได้อนุมัติพระราชกำหนดใดตามมาตรา 184 วรรค 3 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภามีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอความเห็นต่อประธานแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกว่าพระราชกำหนดนั้นไม่เป็นไปตามมาตรา 184 วรรค 1 หรือวรรค 2 และให้ประธานแห่งสภานั้นส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญภายใน 3 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับความเห็นเพื่อพิจารณาเพื่อวินิจฉัยค่ะเพื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งคำวินิจฉัยนั้นไปยังประธานแห่งสภาที่ได้ส่งความเห็นนั้นมา เมื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานวุฒิสภาได้รับความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาตามวรรคหนึ่งแล้วให้รอการพิจารณาพระราชกำหนดนั้นไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับแจ้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามวรรคหนึ่ง และในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพระราชกำหนดใดไม่เป็นไปตามมาตรา 184 วรรคหนึ่งหรือวรรคสองให้พระราชกำหนดนั้นไม่มีผลบังคับมาแต่ต้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าพระราชกำหนดใดไม่เป็นไปตามมาตรา 184 วรรคหนึ่งหรือวรรคสองต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและส่วนประเด็นข้อคำถามที่ว่านะคะการออกพรกใดๆนั้นจะขัดกับมาตรา 184 หรือไม่ก็ให้พิจารณากันถึงหลักการในการออกพรกดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรา 184 นะคะในกรณีเพื่อประโยชน์ในอันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือว่าป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะพระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนดให้ใช้บังคับนะคะดังเช่นพระราชบัญญัติก็ได้ตรานะคะพระราชกำหนดตามวรรคหนึ่งคือให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคณะรัฐมนตรีนั้นเห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
และคุณผู้ชมคะถ้าหากจะถามว่าหากมีการออกพรกนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือให้พันตำรวจโททักษิณกลับประเทศจะเข้าเกณฑ์ตามมาตรา 184 หรือไม่โดยเฉพาะกับเงื่อนไขค่ะที่มีการระบุว่าจะต้องเป็นเรื่องด่วนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะและก็ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะค่ะ
ค่ะและทีนี้ถ้าหากว่าตอบนะคะว่าไม่ก็ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เพียงหนทางเดียวค่ะนั่นก็คือกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งล่าสุดก็ได้ผ่านขั้นตอนการพิจารณาในวาระที่2ไปแล้วและก็กำลังเดินหน้านะคะเข้าสู่วาระที่3และถ้าหากว่านะคะไม่มีปัญหาอะไรกระบวนการค่ะก็จะเดินไปสู่การเลือกตั้งสสรเพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พันตำรวจโททักษิณนั้นได้เน้นย้ำเอาไว้กับคนเสื้อแดงเอาไว้ดังนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเปลี่ยน พัฒนาการมันเปลี่ยน ก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจว่าวันนี้เราได้ทำหน้าที่ของเรามาสุดทาง แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกทำหน้าที่ต้องดูต่อไปว่าใครเบี้ยว ใครมากระชากประชาธิปไตยเราไปอีก ใครกำลังจะยัดเยียดความไม่เป็นธรรมต่อไปอีก วันนี้เรากำลังติดตามเรื่องความไม่เป็นธรรม ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะมันมีคนในกระบวนการยุติธรรมที่คิดไม่เป็นเรียนหนังสือเก่งแต่คิดไม่ออก เลยไม่มีกติกาไม่รักษากติกา คิดโง่ๆทำโง่ๆจนกระบวนการเสียหาย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรายังต้องติดตามต่อไปแน่นอนครับ หน้าที่ของท่านได้เลือก พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำรัฐบาล เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า เอาประชาธิปไตยและความยุติธรรมกลับคืนให้กับพี่น้องให้ได้โดยเร็วที่สุด พี่น้องครับประชาธิปไตยแน่นอน กำลังจะ ได้รับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นฉบับเผด็จการ การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะต้องนำไปสู่การแก้ไขกระบวนการยุติธรรม
ค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นวิธีการที่ได้เปิดช่องให้กับพันตำรวจโททักษิณนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะก็เป็นกระบวนการที่จะต้องใช้เวลามากที่สุดก็ดูจะขัดกับคำพูดที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่าจะวิดีโอลิงก์ครั้งสุดท้ายกับคนเสื้อแดงและถ้าถามว่าเวลาที่เหลืออีกหลายเดือนพันตำรวจโททักษิณนั้นจะไม่สื่อสารถามมาถึงคนเสื้อแดงเลยกระนั้นหรือ
เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อพิจารณาถึงปัจจัยและก็ช่องทางทั้งหมดแล้วนะคะเราเองคงจะต้องจับตาในทุกการเคลื่อนไหว ของทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องละค่ะว่าจะมีวิธีการในการพลิกแพลงนะคะด้วยวิธีการใดๆให้เหนือเกินกว่าความคาดหมายที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้ดักทางเอาไว้ตามหลักข้อกฎหมายนี้หรือไม่ค่ะตามกันดูค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก